สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็พามาเอ่อพบกับลูกค้าที่ออกรถนะคะ ใช้เงินออกรถศูนย์บาทจริง ๆนะคะ จริงหรือไม่จริงเดี๋ยวเรามาฟังนะคะ คุณลูกค้าพูดให้เราฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณป้าคะเอ่อการทำสัญญากับไฟแนนซ์เป็นเรื่องยากไหมคะ
ไม่ยากจ้ะ ทำง่ายผ่านง่ายจ้ะไม่ยุ่งจ้ะจ้ะ
เอกสารยุ่งยากไหมคะทำง่ายนะคะ แล้วทางด้านเซลล์บริการเป็นยังไงคะ
เซลล์ก็บริการดีค่ะ
แล้วรถคันนี้คุณป้าใช้เงินออกรถหรือเปล่าคะ
ไม่ใช้จ้ะศูนย์บาทจ้ะ
โอ้ได้รถใหม่ป้ายแดงไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะ แล้วสุดท้ายนี้นะคะ อยากจะฝากนะคะว่าถ้าเกิดใครที่คิดจะออกรถที่มิตซูนะคะ ขอให้คุณป้าเออเชิญชวนลูกค้าเข้ามาให้ทางเรานิดนึงค่ะ
ค่ะ ถ้าใครคิดจะออกรถที่มิตซูก็เชิญมาได้ที่มิตซูไทยธาดาปราจีนบุรีนะคะ ออกรถง่ายไม่ใช้เงินออกรถค่ะ เอกสารผ่านง่ายมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ